นี่เรากำหนดได้เองก็คือเราไม่ได้ติดคุก เราก็จะไปไหนก็ได้ถูกไหมล่ะเออไปเช่าบ้านอยู่หรือไปอยู่ที่บ้านใหม่ก็ได้ เออ หาอะไรมาทำกั้นกั้นซะนะโอเคอยู่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่ได้เหมือนกัน เออทำอย่างนั้น อืมถ้าเราไม่อยากจะมองหน้าใครเบื่อนะ <laughs> เออนะ ก็ย้ายไปได้นี่จะมีปัญหาอะไรถูกไหมล่ะ เออไปซื้อประตูมาซื้อหน้าต่างมาก็อยู่ไปพวกอยู่ไปก่อน เห็นไหมก็อยู่ได้ ก็ไม่ทำใช่ไหม คนเราทำเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดหรอกว่ามันเป็นมันเป็นบุญบาปนะเขาอาจจะไม่คิดไงเออแต่พอมารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้ว สายไปแล้ว มันคิดไม่ได้แล้วแล้วมันคือมันไม่ทันแล้วคือมันผ่านไปแล้วไง ใช่ไหม มันผ่านไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เออตามนั้นนะแก้ไขไม่ได้แล้ว อืม คุณลำเจียบนะครับสวัสดีครับผม แก้ไขไม่ได้แล้วเพราะว่าเราทำไปแล้วไง เราก็ต้องก้มหน้าก้มตานะครับ อ่า รับใช้ไป ใช่ไหม ตอนแรกก็ ก็เห็นว่าไม่อยากอยู่นะครับ ไม่อยู่ก็ย้ายออกไปได้นี่นะ อยู่ไปสร้างไปก็ไม่เห็นปัญหาเลย เอฟ ซี นะเอาจริงๆนะ เออบางคนนี่ เขาอยู่เนี่ยอยู่กระต๊อบอยู่อะไรก็ยังอยู่ได้เลย เออไม่ได้มีอีหละครับเราถ้าไม่เราไม่ซีเรียสกับการเป็นอยู่นะเราอยู่ตรงไหนก็ได้นะคับที่ก็อยู่ได้ แต่อย่าคับใจเลย เอฟ ซี นะ <laughs> อันนี้ดูเหมือนจะคับใจนะนะมันคับใจนะอึดอัด พูดง่ายๆอึดอัด อึดอัดก็ย้ายออกไป เออ ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกสบายๆนะครับ นะ เออตะกงตะเกียงก็มีโซลาร์เซลล์ก็มีนะก็ซื้อโซลาร์เซลล์มาติด อ่าก็ใช้ได้ เห็นไหม เออไปขอบ้านเลขที่มันก็ไม่ยากนะขอให้ทำห้องน้ำเสร็จก่อนถ้าห้องน้ำเสร็จเขาก็ซื้อได้เขาก็ขอบ้านเลขที่ได้บ้านเลขที่แล้วก็ขอไฟขอน้ำได้แล้ว มันก็เป็นตามขั้นตอน เห็นไหม พอมีบ้านเลขที่ปุ๊บแล้วก็ขอน้ำขอไฟได้ขอมิเตอร์เขาทำอะไรได้หมดทุกอย่างเห็นไหมล่ะ นี่แหละเห็นไหมมันก็มีแค่นั้นมันขึ้นอยู่กับทำตาม กฎกติกาเขาแค่นั้นเองนะครับ อืมก็ไปอยู่ได้ ชิวๆได้อยู่อย่างนั้นอ่ะสบายๆนะ เอาอยู่ไปก่อน ใครเหรอ อาจจะใครซะอีกล่ะอ่า ก็คนดังนะคนดังนั่งเคลียร์ ตอกบัตรให้แล้วคุณยายประพัฒน์นะขอบคุณมากครับผม นั่นแหละ อ่า ก็ไปอยู่ได้ เขาบอกเขาเบื่อที่นี่ไง ไม่อยากเห็นหน้าใครนะครับหรือไม่อยากให้ใครเห็น อยากอยู่เงียบๆก็ไปอยู่ได้ เออไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรเลย ใช่คนเดียวอยู่ไหนก็ได้อยู่ได้เหรอเนี่ยแอดยังอยู่ได้เห็นไหม เอออยู่สบายๆมันคับแคบก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็อยู่มาแล้วนะเล็กเราจะอยู่ไม่ได้เหรอ ถ้าเราไม่ซีเรียสกับการอยู่อะนะครับแล้วก็อยู่ได้หมดแหละเออ ขอให้มันมีที่นอนอ่าฝน นะครับฝนไม่รั่วนะหลังคาไม่รั่วลงมาแล้วก็อยู่ได้ ห้องน้ำไม่ตันเนี่ยนะอยู่ได้แล้ว เออแค่นั้นแหละ อ๋อได้ข่าวไฟน้ำพร้อมนะโอ้พร้อมก็อยู่ได้เลยสิ ก็แค่เราไปซื้อประตูมาแค่นั้นเอง เออซื้อประตูนะหน้าต่างมาใส่ มันก็จบแล้ว นะ พื้นเอาไว้ก่อนนะครับ เออถ้าไม่เสร็จก็อยู่ไปแบบ พื้นปูนธรรมดาก็อยู่ได้ อะ สบายสบายนะ <laughs> เออไม่เห็นเป็นไรนะครับโอ้นะเออเบื่อก็อยู่ข้างนอกแค่นั้นเอง นะน้ำไฟพร้อมยิ่งดีใหญ่นะครับน้ำไฟพร้อมนี่ก็จบเลย แต่ไม่ได้สังเกตนะ ผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้สังเกตนะ เออว่าไม่มี สายไฟเข้าไปหรือเปล่าแต่น้ำไม่ยากหรอก เอฟ ซี น้ำไม่ยาก เออแต่ไฟนี่แหละมันอาจจะต้องต่อต้อง อ่าต้องตั้งเสาไปสักต้นสองต้นหรือเปล่าประมาณนี้นะครับตั้งเสาไปสักต้นสองต้น อ่า รอรอคนติดเหรอ ก็ตามหลักเนี่ยก็ติดมันมีวงกบอยู่แล้วถูกไหมล่ะวงกบประตูก็มีแล้วก็ใส่วงกบประตูเข้าไป เออใส่ ใส่ประตูเข้าไปมันก็ไม่ยากนี่นะครับไม่ยาก หน้าตรงหน้าต่างก็ใส่แป๊บเดียวเอง ทำวันสองวันก็เสร็จแล้วนะครับแอดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วก็ทำไปค่อยๆทำไป เอออยู่ไปก็ทำไปได้ค่อยๆสร้างเห็นไหมก็อยู่ได้ถ้าคนเรามันอยากจะอยู่นะ เออจะจะรอให้เสร็จสมบูรณ์แบบเอาแบบหรูฮาหรูฮาหลาเลยเนี่ยมันก็คงจะยากอ่ะมันต้องงบประมาณอีกเยอะ สร้างบ้านเนี่ย เอฟ ซี เราตั้งงบประมาณไว้ห้าแสนเนี่ย ไม่อยู่ มันจะบานปลาย เอาจริงๆ สร้างบ้านเนี่ย มันจะไหลออกไปอีก สมมติเราตั้งไว้ห้าแสน มันไหลไปเป็นวันเจ็ดแปดแสนนู่นนะ <laughs> เออ มันไหลไปเรื่อยแหละ มันต่อเติมไปเรื่อยแหละ เออ อันนู้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี นู่นนี่นั่นน่ะ ไม่ได้นะ เออ มันก็ต้องมีงบประมาณ แต่เราอยู่ไปสร้างไปก็ได้ เออ อันไหนไม่มีก็ปล่อยไปก่อน เอาที่จำเป็น อันไหนจำเป็นก็เอาก่อน อันไหนไม่จำเป็นก็หยุดไว้ แค่นั้นเอง นะ เออ ถ้าเขาคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จบนะ ไม่ยาก อืม จริงๆทำเองก็ได้ด้วยซ้ำไป ใช่ไหม เออ ทำเองก็ได้ ติดประตูหน้าต่างเนี่ยนะ ทำเองได้เลย ไม่ต้องรอช่าง เออ ง่ายๆ นะ เอาจริงๆ เออ เพราะว่าอยู่ข้างในมันก็นะ มันก็อาจจะมองสายตาแล้ว เออ เขาอาจจะไม่ชอบใจสายตาไง อย่ามองตาได้ไหมนะ เขาจะพูดอย่างนี้ เขาห้ามมองตากัน <laughs> เออ มันก็ธรรมดาแหละนะครับ เราเป็นคนดังอะเนาะ เขาบ่นบอกว่าเขาอยากจะเป็นคน อ่า ปกติ อยากเป็นคนธรรมดา ธรรมดา เขาว่างั้น เออ อยากจะเป็นคนธรรมดาแบบไม่มีใครรู้จัก ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครทักทาย เขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะ เราก็อย่าออกโซเชียลสิ นะ สั้นๆ เออ ถ้าไปไหนอยากไม่ให้ใครรู้เรื่องเนี่ย ก็คือเราก็ไม่อยากจะออกโซเชียล เราก็ไม่ ไม่ทำโซเชียลเลย เราก็หยุดไปเลย เออ ใช่ครับผม คุณทาสานะครับ เออ คือคนเราก็ต้องคิดอย่างเดียวนะครับ เออ สวัสดีครับผมนะ คนเราก็ต้องคิดว่าเรามาจากไหนก่อน ถูกไหมล่ะ เราไม่ต้องไปคิดว่าเป็นคนที่มีตังค์แล้วเป็นคนที่ลงจมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เราต้องคิดอย่างเดียวว่าเราก็คือคนจนคนนึงอ่ะ คนธรรมดาธรรมดาคนนึงนะ อ่า เราแค่แค่คิดแค่นี้ อ่า ขอให้หนึ่ง เราไม่ไปขอใครกินก็พอแล้ว เออ เราก็มีที่อยู่ของเรา ไม่ไปขอใครกิน ก็พอแล้ว ก็อยู่ไป ใช่ไหม แค่นั้นก็พอแล้ว เอฟ ซี นะครับ เออ ถือว่าเราก็มีศักดิ์ศรีของเรานั่นแหละ ถ้าเขาคิดอย่างนี้ นะ ใช่ไหม อย่างน้อยก็ยังไม่ไปขอใครกิน เราจะไปขอคาดหวังให้คนอื่นมาช่วย ก็คงไม่ได้หรอก <laughs> เป็นคนดังไงคุณสิริกุลนะเป็นคนดังไงเขาไม่อยากเขาบอกไปไหนก็มีแต่คนทักทายเขา เออมีคนทักทายเขาเป็นคนรู้จักอะเยอะอะเป็นคนดังอะ เออมันก็ต้องถามว่าดังทางด้านไหนล่ะจ๊ะ เออ ไลฟ์สดตลอดเหรอ <laughs> เอามันก็ไม่เงียบนะถ้าทำอย่างนั้นนะถูกไหมไม่เงียบไม่เงียบ เออเราอยู่เงียบๆเราก็ต้อง อยู่ในห้องธรรมดาธรรมดาสิถูกไหมไม่ต้องไปคุยกับใครไม่สนใจใคร โลกโซเชียลเลิก ก็เงียบแน่นอน อ่า ดังเพราะอะไรก็นั่นแหละสินี่แหละปัญหาละคือปัจจุบันเนี้ยคุณคุณเงียบไม่ได้แล้วเอาพูดง่ายๆว่าปัจจุบันนี้จะไม่ให้ใครรู้จักก็ไม่ได้แล้วเขาจำในภาพแล้วไง เออภาพมันจำไปแล้วไง จะเงียบก็คงไม่ได้แล้วล่ะก็ต้องก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแต่ เราจะเปลี่ยนภาพลักษณ์เรายังไงล่ะถูกไหม ตรงนี้ต่างหากล่ะ เออเปรียบเปลี่ยนภาพภาพลักษณ์ของเราก็คือจากลบเนี่ยให้มันเป็นบวกเนี่ย เปลี่ยนยังไง เออ ประกาศปิดช่องเหรอโอ้โหเขาจะกล้าหรือเปล่าล่ะ <laughs> เออเขาจะกล้าหรือเปล่าล่ะใช่ไหม เออ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีช่องนี้ก็คงจะไม่มีช่องทางทำมาหากินน่ะ ถ้าเราไปขายของโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ช่องก็ได้นะ เออได้นะ เออค้าขายแบบไม่ต้องมีช่องอ่ะ เหมือนชาวบ้านที่เขาค้าขายกันใน เอฟ ซี เขาก็ไม่มีช่องนะ ไม่มีช่องทางด้วย ค้าขายแบบไม่มีช่องทางเลยค้าขายได้ เห็นไหมแต่เขาทำไมทำได้ล่ะเออเขาก็ทำได้นะ ไม่มีช่องทางใดๆเขาก็ขาขายตามตลาดนัดตามอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเขาไลฟ์สดไปไหมไม่มี <laughs> เออค้าขายคนเดินไปเดินมานั่นแหละ อืมก็พอขายได้ อืมถ้าเขาจะทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ อืมก็ไม่มีใครเขาว่าด้วยล่ะ เห็นไหม มันก็ดีแล้วก็มันก็คนก็จะรู้แค่เป็นบางส่วนถูกไหมจะไม่ได้รู้เยอะแยะอะไรมากมาย รู้เฉพาะอ่าคนในตลาด ก็รู้จักกันเท่านั้น เอ่ออันเนี้ย ถ้าเราทำอยู่ในโซเชียลเนี่ยคนเขาจะรู้ทั่วประเทศนะ คุณจะเดินไปจังหวัดไหนเขาก็รู้จักหมดแหละ เอาจริง เออถ้าเขาเขาเคยดูเคยอะไรเนี่ยเคยดูข่าวดูอะไรเขาก็ต้องรู้จักสิ <coughs> อืม เหรอ รอคนมาบอกใช่ไหม นั่นน่ะสินะครับ อ่า อ่ะสวัสดีครับป้ากุหลาบนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เออก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี อืมมันก็ต้องมันก็ต้องว่ากันไปนะคนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะ เออจะทำยังไงได้นะ อืม จะอยู่ก็ต้องก็ต้องอยู่ให้ได้แหละถูกไหม จะออกไปก็ออกไปได้ไม่มีใครเขาว่าเลย <coughs> นะ <coughs> จริงๆอ่ะ <coughs> จริงๆอ่ะถ้าเรามีที่แล้วถูกไหมล่ะ เราไม่ต้องสร้างอย่างนั้นก็ได้เราซื้อบ้านน็อกดาวน์มาประมาณ สองสามแสนบาทถูกไหมบ้านน็อกดาวน์ ได้เลยนะวางโป๊ะแต่มันก็ไม่ใหญ่นะมันไม่ต้องใหญ่มากมายเอาแค่อยู่ได้สองสามคน เออสามคนสองสามคนเนี่ยอยู่สบายๆมีห้องน้ำให้ในตัว เออวางโป๊ะ เสร็จแล้วเดินน้ำเดินไฟใส่จบแล้ว ราคาถูกด้วย สองสามแสนเนี่ยนะครับสามแสนสี่แสนนี่ใหญ่เลย work ด้วยทีเดียวจบไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยอันนี้เสียไป สี่ห้าแสนยังยังไม่ไปไหนอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ มันเยอะเพราะเราสร้างขึ้นมาเองสร้างมาจากจากมันเป็นศูนย์เลย เออสร้างมาอย่างเงี้ยมันแพงแต่ถ้าเราสร้างบ้านน็อกดาวน์เดี๋ยวนี้สบายเลย เอาจริง อยู่แบบสองสามคนสบายๆเลยล่ะเอาพูดง่ายๆน็อกดาวน์เนี่ยแอดพูดได้เลย เออ นะน็อกดาวน์นี่จบเลย <laughs> ไม่มีปัญหานะบอกได้เลยนะครับ <coughs> ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับ สบายๆแหละนะ <coughs> แล้วงบประมาณก็จะไม่หมดขนาดนี้ด้วย นะ <coughs> ซื้อบ้านน็อกดาวน์เดี๋ยวนี้เขาทำสวยๆเยอะไป มันมีทั้งคล้ายๆ ตู้ตู้คอนเทนเนอร์ก็มี เป็นบ้านไม้ก็มี เออเป็นบ้านคล้ายๆไอ้ไม้ฝาเจอร่าก็มี เออ เป็นบ้านคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์นะเป็นคล้ายๆรูปทรงรถรถเนี่ยมีทุกอย่างเลย เอฟ ซี มีทุกแทบทุกทุกอย่างเลย สบาย ราคาสามแสนสองสามแสนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้ด้วย เออถูกด้วยอยู่ได้เลยเข้าไปต่อน้ำต่อไฟอยู่โป๊ะเลยสบายเลยมีแอร์ให้ต่างหากโอ้โหจบข่าวเลยเห็นไหม มีห้องรับแขกมีอะไรเล็กๆน้อยๆไปเราไม่ต้องสร้างใหญ่ จบแล้ว น็อกดาวน์จบแล้ว เอฟ ซี ดีด้วย สวยงามด้วยเลือกทรงเลือกอะไรได้ด้วยเลือกสีเลือกทรงได้หมดเห็นไหมสบายสบายป่านนี้เข้าไปอยู่สบายสบายแล้ว เออสร้างแต่โรงรถเข้ามาหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองจบแล้ว โรงรถก็สร้างสัก เต็มที่ก็สัก เจ็ดแปดพันก็อยู่ได้แล้วโรงรถเห็นไหม โอ้นะบอกได้เลยว่ามันไม่ยากหรอกนะถ้าเรามีตังค์นิดๆหน่อยๆเรามีไม่งบประมาณไม่ถูงไม่สูงเนี่ยเราก็ทำได้ เราไม่ต้องเอาดี อ่าแล้วมันย้ายได้อีกต่างหากเห็นไหมไม่พอใจกูยกบ้านหนีเลย <laughs> เออไปอยู่ตรงไหนก็ได้มีบ้านอ่ะอ่านะจบไหม อย่างนั้นดีกว่า อันเนี้ยมันไม่จบเพราะว่าโอ้กว่าจะสร้างเนี่ยหมดเป็นล้านนะ เอฟ ซี กว่าจะจบมาหมดเป็นล้าน เออไม่ไม่ไม่ง่ายอ่ะ ทำไปบานไปเรื่อยอ่ะนะเรื่องบ้านเนี่ยเอาจริงเยอะแยะ